กระเป๋ากระเป๋าเดินทางนี่เนาะ อันนี้ก็เพิ่งทานข้าวแล้วก็เซ็นโปสเตอร์กันเสร็จนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว คิดว่า นั่งมานั่งไลฟ์กันแป๊บหนึ่งแล้วกันเพราะว่าแบบคิดว่าทุกคนคิดถึงแหละอืม เธอนั้นจะได้ โอ้โหเปิดเพลงเก่ามาก นี่และแขกรับเชิญในวันนี้นะฮะ
ใจ
สวัสดีครับ วันนี้ผมง่วงมาก มันจะโดนบล็อกป่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวโดนก็รู้
ไม่รู้ เออลองดูเนาะ Hello โนอึล Hello Hello everyone สวัสดี สองพัน คนด้วยครับมาไลฟ์แป๊บหนึ่ง มาเขาเรียกว่า มาบอกว่าพรุ่งนี้เราจะมีแฟนซายที่ฉางซาเนาะ
ใช่ครับ
ใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถซื้อมาเจอพวกเราได้
เพียงต้องการให้เธอ
ตรงนี้นานๆ
เพียงต้องการ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอะ
ไปห้องน้ำแป๊บนึง แป๊บนึง ลืม
ยอมใคร เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้บอสชวนผมฟังเพลงเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอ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 ้ย ที่เธอทำรุนแรง คุณจะมาอาร์เจนตินาเมื่อไหร่ เฮ้ยอาร์เจนตินาก็น่าไปเหมือนกัน
อยากไปอยากไป
ใช่ไหม
I'm a fan of Lionel Messi
Me too Cristiano Ronaldo เฮ้ยคุณใช้เพลงที่สูงสุดแล้วสามารถ
แต่ดิมาเรียพักก่อน
ต้องบอกว่าอะไรอ่ะ
ต้องบอกว่า
แชร์ภาพต่อ หรือไม่เรากดอันข้างบนได้ไหม กดออกอ่า
อ่า
แบบว่า ไอ จี มันโดนบล็อกนะ จริงผมมาไลฟ์กันแป๊บเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนกันแล้วเพราะว่าวันนี้เราเดินทางค่อน่ข้างที่จะเหนื่อยกันนิดนึงแล้วก็เพลียๆเนาะ
ใช
เมื่อกี้ไปเซ็นโปสเตอร์มาโอ้เยอะเหมือนกันนะ แล้วพรุ่งนี้คนน่าจะเยอะ
ใช่ครับ
มากๆพรุ่งนี้น่าจะ work hard กันได้
ใช่แล้วเพราะว่าฉันเพียง
ต้องการ ให้เธอ
อยู่กับฉันตรงนี้
นั่นนะข้างห้องด่าแล้วอันนี้ ไม่เป็นไรเขาข้างห้องเราก็เป็นพี่เชอร์กับเอ่อ
พี่
อุ้ยบอย
อุ้ยบอย
อุ้ยบอยคือ
<laughs> เป็นโนอึนโนอึนหลีโนอึนหลีอยู่ข้าง
ถ้าโนอึนเหรอโนอึน บักโนอึนเออโนอึน ถ้าจะเป็นสำเนียงเหนือนะ
ๆบักโนอึน
not accent บักโน
บักโนอึน
โนอึนไม่ไม่ใช่เหรอเอ้ยไม่แน่วะ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อะ
accent มัน
โนอึน Do you drink milk tea in Changsha?
ง่วง
Yeah, of course we
เอ่ออะไรนะ sexy tea นะ
sexy tea.
yeah sexy tea is อร่อยนะเป็นเฮาชื่อ
很好吃
นี่ อุ๊ย
ผมจะไปสระผม
อืม
สระผม
ผมก็จะไปสระผมเหมือนกันผมจะไปมาร์กหน้าด้วยก่อนนอนพรุ่งนี้จะได้แบบ
หัวมันมากเลย
fresh fresh หน่อย คุณ routine คุณก่อนนอนคุณทำอะไรบ้างอ่ะ
เล่นเกม
คุณแบบว่าไม่มีแบบว่า trick การดูแลตัวเองให้แบบแฟนๆหน่อยเหรอ
เอ่อดูแลตัวเองเหรอ ก็ล้างหน้าให้สะอาดนะครับผมอ่า
ล้างหน้าสะอาดเนาะ
ใช้ โทนเนอร์ใช้
ใช้โทนเนอร์เออใช้มือล้าง ใช้น้ำ
ใช้น้ำเปล่านะครับน้ำสะอาดใช่ครับ
น้ำสะอาดนะใช้น้ำสะอาด เอ้ยจริงๆผมมีอีก trick หนึ่งเวลาไปต่างประเทศผมจะใช้น้ำน้ำดื่มมาล้างหน้า เพื่อป้องกันแบบการแพ้ต่างๆ
ทำไมอ่ะ อ่า
แต่หลังๆมาก็ไม่ไม่ค่อยได้ใช้อะไรยกเว้นแบบไปแบบ ที่แปลกๆก็จริงอะไรเงี้ยตอนนั้นผมจำได้ว่าผมไป น่าจะไป ยู เอส มั้งตอนนั้น รอบแรกเลยอะเมื่อปีก่อนใช่ป่ะ
อืม
ใช้น้ำแบบ น้ำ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 ประปาอะไรเงี้ยแล้วแล้วทีเนี้ยมันแบบสิวขึ้น ตอนแรกก็คิดว่าไม่เกี่ยวเลย เหมือนช่วงแรกๆที่ไปทุกๆประเทศอะจะใช้น้ำประปา แล้วหลังๆมาเปลี่ยน เปลี่ยนไปใช้น้ำดื่มแทนก็ดีขึ้น ง่วงไงอ๋อ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นเกมกับคุณนะ
มาเลยรอ
ยิงปืน
ไปหาไอดีมา ผมพร้อมแล้ว
ได้
เมื่อกี้ผมก็ headshot อยู่ในห้องอะ
เอ้ย
headshot headshot
เอ้ยผมไปเล่นเกมดีกว่า บอสและหนูกับเซนชีครับตอนนี้ก็ ทุกคนน่าจะเห็นแบบ spoil ไปแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าเออก็ก็ดูแบบ happy ดีเนาะ แบบหมายถึงว่า กับโปรเจกต์ อะไรหรือยังนะ อาจจะยังนะหรือเปล่า
อาจจะยังนะ
อีกแล้วเหรอ Korea Korea boy บลาวไรเลยเนาะสี
พีบีเหรอครับใช่
เอ้ยเดี๋ยวผมจะไปดูเขาเล่นเกมดีกว่าว่าเขายิงโหดไหม
Double kill Triple kill โอ้โห
คุณเล่นคุณเล่นใช่ไหม
ใช่ผมเล่นอยู่แต่ว่ามันแหลกมากเลยมันมันมันเล่นกับที่เซิร์ฟไทยแล้วแบบเน็ตมันช้า
คุณเล่นจริงเปล่าคุณมีไวไฟเหรอ เออคุณคุณคุณอาบน้ำนอนนะ
นอนต้องนอนแล้วล่ะ
โอเคไปดีกว่าเราแวบแวบมาแป๊บนึงเนี่ย
ใช่
ให้หายคิดถึงกันเพราะว่าเราก็อยู่ต่างประเทศกันทุกคน
เฮ้ยผมจะกลับไปเป็นเก้าศูนย์
แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ไทย
เก้าศูนย์บอย
<sighs> ทำดีๆทำดีๆนะเอิญ <laughs>
นี่ อุ้ยเหมือน The Moose เลยเหมือนวง The Moose สมัยก่อนฉันชอบมาก
ทำดีๆ โอเคอาจจะนิดนึงแหละ เมื่อกี้ทานข้าวก็
เอ้ยทำทรงนี้ดิ
ดิงแดงนิดหน่อย งั้นพรุ่งนี้ทำตรงนี้
เพื่อนทำทรงนี้เร็วทำด้วยการถ่ายรูปเนี่ย ก่อนไปหนึ่งช็อต
เอาตรงๆว่า <laughs> ตอนนี้อยากให้เปิดหมวกเลย แบบ เหมือนลูกวัวคลอดมากตอนนี้ หัวมันมากครับใส่หมวกทั้งวันแล้ว ยังไม่หายคิดถึงเลย นั่นแหละครับ มันจริงๆมันเป็นแผนของพวกเราที่ให้ความคิดถึงทำงานแหละ
ใช่ ถ้าความคิดถึงฆ่าคนได้จริงๆ
พี่อื่นทำดีๆเราเป็นดารา
เนี่ยดีผมทำไมทุกคนไม่ชอบ
ทำดีๆเราเป็นดารา
ไม่ชอบทรงผมนี้หรอหรือทุกคนชอบมาเตอร์
แต่ตอนแต่ตอนเป็นนักเรียนอะเวลาไว้ข้างหน้ายาวก็จะเป็นทรงนี้นะฮะ
<laughs> นี่ทรงนี้เลยสมัยนักเรียนเนี่ยเออ
เออ
โย่แม่แล้วก็โดนคุณครูตัด
ยุ่งแมน ยุ่งแมนกี่โมงนะ
นี่นี่นี่ต้องนี่ just สมัย Justin Bieber Mass Mass เนี่ยผมทำทรงนี้ตาม Justin เลยเนี่ย
เอ้ผมจะทำบ้างนะ
นี่
ผมไม่ได้ผม คันหัวมากผมอยากตัดผมมากเลย
What do you mean Oh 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 what do you mean เนี่ย I I'm a believer นะ
ที่กัน ที่คันหัวไม่ได้ว่าไม่สระผมนะอาจจะงงงกับเพื่อนนิดหน่อย นะครับ
อ่าปิดตาข้างหนึ่งโคตรเท่เลยเนี่ย
แค่ลงปิดตาข้างเดียวปะ แค่ยอมปิดตาข้างเดียว
เธอชอบผมทรงนี้ของฉันไหม
ฮะถามใคร
ทำเธอ
ถามเธอเธอไหน
เธอคนนั้นอะ
เออ งงไปหมด
เฮ้ยนี่ต้องทำไอ้นี่ทรงอะไรนะ
โอ้ยเอาทำดีๆมา
ผู้คุมกฎอะ
ผม <laughs> ไปลุกก่อน <laughs> ไม่ได้แล้ว
โอเค
เราจะช่วยกัน ดูแลศิลปินท่านนี้เองครับ <laughs> ยิ่งดังยิ่งแปลก ไม่ได้นะทำได้จริงทำได้แหละ นี่ผมเป็นผมทรงนี้ เป็นปอยนะ จริงผมอยากมัดผมยังไม่ได้มัดผมนานแล้ว โอเคครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะ
ไปอาบน้ำนอน
ไปพักผ่อนกันแล้ว แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะจ๊ะ วันพรุ่งนี้ฝากแฮชแท็กด้วยครับ ทำดีๆขอร้องเมื่อกี้ขอให้แล้วครับ <laughs> โอเค บ๊ายบาย see you tomorrow
See you, bye bye.
have a good night บ๊ายบาย.